ตอนนี้มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยโหมหนักเลยว่าจะกลายเป็นตัวเต็งคว้าตัวมอยเซส คาเซโดนะครับแต่ไบรตันพร้อมโกงค่าตัวขึ้นไปสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหสูงจัดนะ อันนี้เป็นรายงานจาก The Telegraph นะครับรายงานว่าเชลซีตอนนี้มีแนวโน้มจะได้ตัวมอยเซส คาเซโดมิดฟิลด์อนาคตไกลของไบรตันมาร่วมทีมมากกว่าอาร์เซนอลแล้วที่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่ดิแคนไรท์มากกว่าสำหรับไอ้ปืนใหญ่นะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอแรกให้เวสต์แฮมพิจารณาเพื่อซื้อดิแคนไรท์นะเลยทำให้สื่ออย่าง The Times เนี่ยเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยล้มเลิกแผนการคว้าตัวมอยเซส คาเซโดไปแล้วทำให้สถานการณ์ของเชลซีมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังก็ตามปัญหาของเชลซีอยู่ที่การเจรจาเรื่องค่าตัวกับโทนี่บลูมครับประธานสโมสรไบรตันมากกว่าที่พร้อมจะโกงค่าตัวของมอยเซส คาเซโดครับซึ่งมีรายงานบอกว่าราคาอาจจะขึ้นไปสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เลยทีเดียวถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากๆเลยนะครับไม่แน่ครับเชลซีอาจจะยื่นข้อเสนอส่งลีวายโควิลล่อใจไบรตันครับที่ต้องการซื้อขาดกองหลังอนาคตไกลคนนี้หลังฝากผลงานความประทับใจจากการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและจะรวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับโอ้โหต้องมาตามว่าจะเอาจริงแค่ไหนสำหรับสิงห์บลูเชลซีกลายเป็นตัวเต็งแต่พร้อมที่จะโดนโก่งราคานะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะมากๆเลยเพราะเขามีสัญญายาวกับไบรตันจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะสำหรับโมเสส คาเซโดคนนี้ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงเชลซีจะเอาได้หรือเปล่าก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยโอ้โหถือว่าไบรตันทำเงินได้เยอะมากๆนะครับ